จริงๆทั้งฮอนี้คิดผิดหมดทั้งบ้านด้วยเพราะจริงๆแล้วผมเป็นคนอร่อยครับ
เพราะทุกที่ที่โปไปอ่ะเขาไม่มีแบบตะโกนเรียกชื่อนะเขาบอกว่าเมียวใส่หน่อย
อย่าว่ากันเนาะเพราะพี่ยังไม่เคยเห็น
อ่า อ่าแมวมันจะเข้ามามาแตะ
ห่วงอะไรเพื่อนคนนี้มากที่สุด
ในอนาคตต่อให้โปรลอสอะไรก็ตามมันก็ยังมีพี่
ที่ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นเหมือนความฝันน่ะแล้ววันหนึ่งที่ต้องกลับไปทำอะไรในชีวิตจริงเนี่ยโปอยากให้พี่ไม่ลืมความรักตัวเองที่เกิดขึ้นกับตัวเองในวันนี้
Woody FM on Stage ดี เซเว่น ชาหมักคอมบูชา อร่อยสดชื่นมีประโยชน์ เค ที Embrace Beauty is Confidence ขอต้อนรับทุกคนสู่ Woody FM on Stage เราจะทำแบบนี้ครับผมจะล้วงทีละคนล้วงความลับล้วงความลับและคนแรกที่เราจะคุยด้วยคือคนนี้ครับ มาย ภาคภูมิ
Everyone together come on สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตื่นเต้นมาก
โอ้ผมก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันครับ
พี่ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราได้มีโอกาสคุยกันแบบนานมากแล้วเนาะ
ใช่
พี่คิดว่ามายเป็นคนหล่อมากเนาะ
ขอบคุณครับ
แต่คนรอบข้างพี่เนี่ยบอกว่ามายเป็นคนตลก
อืมครับ
ตกลงคุณเป็นคนตลกหรือเป็นคนหล่อหรือยังไง
จริงๆแล้วจริงๆทั้งฮอนี้คิดผิดหมดทั้งบ้านด้วยเพราะจริงๆแล้วผมเป็นคนอร่อยครับ
มาถึงเรื่องสนุกสนุกในชีวิตคุณนั่นก็คือเรื่องของเสียงเพลงเป็นคนคลั่งกีตาร์มากทราบว่าแบบไปประเทศไหนก็ต้องแวะไปดูเรื่องกีตาร์ไหนลองเล่าให้ฟังซิว่ามันบ้าคลั่งขนาด
มาก ที่ที่เราได้สัมผัสกีตาร์ตัวแรกของเราจนถึงวันนี้ไม่มีวันไหนที่ผมไม่คิดถึงคำว่ากีตาร์ในหัวครับ
พี่อยากฟังเพลงแรกที่เราเล่นในชีวิตได้ไหมขอกีตาร์หน่อยครับทีมงานครับ
เพลงแรกที่เล่นแล้วเป็นเพลง
เออ
คือเพลงนี้
เพลงนี้ <laughs> คุณมีใครไหมที่มองเป็นไอดอล
โอ้เยอะมากทั้งไทยและเทศเอ่อเอาคนไทยดีกว่า
ครับ ครับ
คนไทยเยอะมากๆคือจริงๆผมชอบ rock and roll ผมชอบความความร็อกความไพเราะผสมกันความ
Rock and roll ครับ
ballad ก็จะมียกตัวอย่างแบบพี่เสกโลโซก็ชอบแล้วก็จะมีพี่ป๊อปเดอะซัน
ครับ
พี่โอโอลานอะไรอย่างเงี้ยครับต่างๆที่พูดมาคือในยุคนั้นยุคที่อินเทอร์เน็ตมันไม่มีฮะพี่ๆเขาเรียนรู้ทุกอย่างแล้วก็เล่นแล้วก็คิดได้ขนาดนั้นคือมันโคตรดีโคตรเก่งโคตรสุดยอดในความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งฮะ
ครับ อืม เออ จำ sound ของโอโอลานได้ไหม
จำได้คือนาโอเขาแกจะใช้กีตาร์ Fender Strat Squier Strat ทำนองนั้นแล้วก็มี
ครับ
sound ที่ละมุนเป็นเป็นร็อกที่สุภาพ
ไหนลองเล่นให้ดูซิละมุนคือแบบไหนเช่น
น่าจะประมาณนี้นะครับ
ว้าว ฟังไมค์เล่นแล้วรู้สึกว่าอยากฟังของจริงบ้างนะครับดังนั้นขอต้อนรับพี่โอโอลาน
ผมตื่นเต้น <laughs>
เป็นครั้งแรกที่เจอเลยป่ะครับ
คือคือคือแอบแอบไปดูแบบ แอบแอบ
เอากีตาร์มากีตาร์มาเดี๋ยวกีตาร์มาลูก
อ่าอ่า
กีตาร์ตกอ้าว
เราจะให้ทั้งคู่ดูเวทกัน อ่ะ คุณโอโอลานเดี๋ยวเราจะให้ทั้งคู่ได้พักกันนะครับเพราะว่าคนต่อไปที่วู้ดดี้จะล้วงก็คือคนนี้ครับ อาโป ณัฐวิญญ์ จะบอกว่าวันนี้เราจะได้มีโอกาสใช้เวลาด้วยกันสักพักหนึ่งเหมือนกับไมค์เลยเนาะจะบอกว่าเป็นทาสแมวนะคนคนนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
รักแมวขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
รักแมวชนิดที่ว่าเชื่อว่าทุกคนน่ะจะคิดว่าโปเป็นแมวเพราะว่าทุกที่ เพราะทุกที่ที่โปไปอ่ะเขาไม่มีแบบตะโกนเรียกชื่อนะเขาบอกว่าเหมียวใส่หน่อยเหมียวใส่หน่อยแล้วพี่วู้ดดี้นึกออกป่ะว่าแต่ละที่ที่ไปเราก็ต้องดูกาลเทศะสมมติแบบไปเดินพรมแดงเงี้ยเมียว มันก็แบบไม่ใช่ไง
อย่าว่ากันเนาะเพราะพี่ยังไม่เคยเห็น
อ่า อ่า
ตั้งแต่เกิดมาพี่อยากให้วันนี้วินาทีนี้เป็นการเหมียวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณ
โอเค อ่าโอเค
เหมียวใส่พี่หน่อย
สมมุติว่าผมเป็นแมว
อ่ะ
แมวมันจะเข้ามา เสร็จปั๊บ แมวมันก็จะ มาแตะแล้วแมวก็จะ
เราจะปิดโชว์เราแล้วนะครับตอนนี้ จะบอกว่าวันนี้เรามีแขกพิเศษเขาคนนี้รู้เรื่องคุณน่าจะเยอะที่สุดคุณพร้อมที่จะดูหน้าแขกรับเชิญของเราได้ยังครับ
ครับครับเก็บตาไว้ดูแล้ว
มาดูผู้ที่รู้ใจอาโปกันครับ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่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 ได้ไม่ได้คิดเลยว่ารายการจะทำกับผมแบบนี้
ขอบคุณค่ะ ทำไมอ่ะ
ดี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 พี่เป็นคนน่ารัก
ตื่นเต้นเหรอ อยากเจอม้าสูงมากกว่าพี่ใช่ไหม
เป็น ไม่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 เออเออดีดี
ครั้งแรกที่เจอกันนี่เจอกันที่ไหน
เราเจอกันผ่านละครค่ะใช่
ครับ
เราเล่นคู่กัน อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจเลยนะคะ แบบตอนที่เดินไปส่งเขาหน้าบ้าน เขาจอดรถอยู่หน้าบ้าน แล้วโปก็แบบ อวดรถ นี่พี่ไอ โปยังขับรถคันเดิมอยู่เลย
อืม
แบบนี้ แล้วคือแบบเราแบบวันนั้นแกจะมีรถที่แบบแพงกว่านี้หรูกว่านี้ก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อายทราบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของโปกับแม่ไหม
นิดนึงค่ะ
ทราบเนาะให้โปเล่าดีกว่า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่โปไม่เคยเล่า ที่ไหนมาก่อนพ่อแม่โปเนี่ยเขาหาเงินเก่งมากแต่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่แบบมาพูดคุยหรือเชื่อมความสัมพันธ์ทางทางใจมากนัก เขาก็จะกระตุ้นเราด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยเนี่ย ข้างบ้านเขาดีกว่า
อืม
สิ่งที่โปขาดเพิ่งมารู้ตอนโตก็คือโปอยากได้รับการยอมรับโปอยากได้ความรัก
พี่อยากรู้จังเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณเนี่ยเขาจะพูดอะไรกับคุณบ้างพี่อยากรู้จริงๆ
นั่นน่ะสิผมก็อยากรู้
พี่ก็เลยถามพี่ก็เลยถามท่านและท่านก็ตอบมาแล้วครับ
สวัสดีครับลูกโป
คิดถึงลูกนะครับ
มาส่งกำลังใจให้ลูกนะ
ลูกก้าวขึ้นมาสู่สิ่งที่ลูกรักสิ่งที่ลูกใฝ่ฝันจนสำเร็จม้าป๊า
คอย support
คอยดูแลลูกอยู่เบื้องหลังคอย support ลูกเวลาลูกต้องการอะไรที่ป๊ามาช่วยได้ป๊ามาก็ช่วย
รักนะครับ
รักนะ
เย้
อ่าน่ารักน่ารักน่ารัก
พี่ฟังเรื่องของคุณและอายฟังเรื่องของคุณแล้วเราเราภูมิใจในตัวคุณแล้วพี่รู้สึกว่าคุณโคตรเรียลเลยสำหรับพี่
ขอบคุณครับ
พี่มองคุณเป็นแรงบันดาลใจอย่างมาก
อ๋อขอบคุณครับ
หนูรู้สึกว่า โปกล้าหาญมากๆ กล้าหาญที่จะแชร์ในสิ่งที่แบบตัวเองมีพลังงานบวกที่ดีหนูรู้สึกว่าคนที่ชื่นชอบโปคือแบบคุณ
อืม
เลือกคนไม่ผิดค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับ
จริงๆ
<laughs>
จริงๆ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอายด้วยนะครับที่แวะมาพูดคุยกับเรานะครับขอบคุณนะครับน้องอายนะครับ เราพักกันแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับไฮไลท์ใน Woody FM on Stage My Apo
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จบไปแล้วนะครับ Woody FM on Stage ก็ถึงคราวของ มาย ภาคภูมิ on Stage
สวัสดีครับและนี่คืออาโปอ๋อไม่ใช่
ขอบคุณมากครับโปวันนี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญให้ผมนะ
ครับผมเอ่อ
เอ่อ
ผมว่า ผมว่าพี่ไม่น่าเหมาะพี่น่าจะเหมาะแค่เป็นพิธีกรอยู่ใน ที เอช ซี อะดีแล้ว
เหรอ เอแล้วพิธีกรตัวจริงเขาทำอะไรอยู่เนี่ย พี่ไอ้ครับ
พี่ไอ้ครับ
เฮ้ยโทษโทษโทษพี่ก่อนห้อง costume มันไกลมากเลยไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้เปิดตัวยัง
เปิดแล้วครับเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดตัวไปแล้ว
ภาพที่ต้องการไม่ใช่อย่างนั้นเอาใหม่เรียกใหม่เรียกใหม่
โอเค
โอเค
อ่าเรียนเชิญพี่ไอ้ครับ
เน่เมื่อกี้ทำไมพี่ต้องโยกอะฮะ มันมันวิ่งไกลเหรอพี่
อ่ามา
เอาล่ะพี่อยากถามว่ามายห่วงอะไรเพื่อนคนนี้มากที่สุด
ผมว่าโปน่าจะไปอีกไกลมากๆผมรู้สึกมีความเป็นห่วงว่าพอมันไกลขนาดนั้นมันอาจจะมีบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นในลอสอะไรบางอย่างในอนาคตซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนแต่ความรู้สึกผมมันบอกประมาณว่าถ้าสมมติว่าในอนาคตต่อให้โปลอสอะไรก็ตามมันก็ยังมีพี่แล้วก็เพื่อนๆ
ครับ
<laughs> ทุกคนยังอยู่ตรงนี้
กลับกันมีอะไรที่คุณห่วงมายเป็นพิเศษในตอนนี้
ผมชอบในความเป็นธรรมชาติของเขาในวันนี้แล้วเขาก็รักตัวเองมากขึ้นทุกวันแต่สิ่งที่กังวลแล้วเป็นห่วงคือวันหนึ่งที่เราได้เข้าไปอยู่ในที่ที่ไหนสักที่หนึ่งบางทีที่ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นเหมือนความฝันน่ะแล้ววันหนึ่งที่ต้องกลับไปทำอะไรในชีวิตจริงเนี่ยโปอยากให้พี่แบบไม่ลืมความรักตัวเองที่เกิดขึ้นกับตัวเองในวันนี้อยากแบบไม่ลืมความเป็นธรรมชาติที่ที่ที่ตัวเองได้เจออะไรเงี้ยเพราะโปว่าวันนี้แบบแววตาสีหน้าทุกอย่างของของเขามันชายออกมามากอะ
ครับ ครับ
แล้วโปว่ามันเกิดจากความที่เขารักตัวเองแล้วก็
อืม
แล้วเป็นตัวเองมากๆเลยไม่อยากให้มันหายไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะที่ได้มีโอกาสนั่งสัมภาษณ์มายอาโปเนี่ยเพราะว่าเราคิดกันมานานมากแล้วว่าเราอยากจะมีวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่พูดอย่างนี้ยังไม่ได้ปิดโชว์นะยังไม่ได้ปิดโชว์นะอย่าเข้าใจผิดมันมีเรื่องของในอดีตใช่ไหมที่เราพูดถึงเราจะพาคุณไปที่นั่นเลย
ครับ โอเค
งั้นเราไปนิวยอร์กกันครับเรานำบาร์เข้ามาแล้วนะครับ
อ่า
เราเป็นลูกค้านะครับเดี๋ยวอยู่นิวยอร์กเราอยู่นิวยอร์กเราต้องเฮ้ยเราต้องพูดภาษาอังกฤษ
ครับ
Hi
Yeah, something to drink?
Hi what's up
Of course where you from
Yeah I'm from um, ร้อยเอ็ด
อ่า
<laughs> นี่นะฮะใส่มะนาวไปก่อน
เออ
จุ๊บเราใส่มะนาวไปแล้วใช่ไหมฮะนี่เราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปมันอาจจะเยอะหน่อยนะฮะทุกค
โอ้โหอันนี้คือมาตรฐานเหรอครับ
น อ่ะ อันนี้คือมาตรฐานจริงๆบดมะนาวกับ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรฮะการบดเนี่ย
กรายครับ
grind
นี่ผมก็จะมาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นไง ชิมแบบนี้
อืม
อืมแล้วก็
น้ำลิ้นจี่
เออดูท่าก่อนดูท่าก่อน
อ่าเอาท่าเขาสิ
อ๋อไม่น่าแหละถึงลำสวยโอเค
ใส่น้ำแข็ง
อ่า
อันนี้ก็เช็ค
<laughs> เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะใส่ ดี เซเว่น ไว้ on top
อา
อ่า
ดีเซเว่นรสไหนครับวันนี้
ของผมคือรสสีฟ้าครับ
อ่านมเปรี้ยวนะครับ
ใช่
ชุบการที่ใส่คอมบูชาเข้าไปมันจะช่วยเพิ่มอะไรครับ
ผมว่ามันช่วยเพิ่มเรื่องกลิ่นแล้วก็
ครับ
texture
อืมเราลองชิมหน่อย
ครับ เชี
Cheers ตกลงชื่ออะไร
ย
ดี เซเว่น Hito
อ่า
อ่า
ดีเซเว่นดีโต้อืม อร่อยกลมกล่อมมากเลย
คือมันให้ความสดชื่นจากมะนาวก่อน
อืม
แล้วพอใส่คอมบูชาเข้าไปปั๊บมันช่วยเรื่อง
อืม
ระบบย่อยเพราะมันมีทั้งมะนาวแล้วก็มีทั้งคอมบูชาผสมกัน
ครับ เอออยากดื่มอะไรสดชื่นมีประโยชน์ก็แนะนำ
อ่า
ดี เซเว่น ด้วยนะครับอโปสอนไม้หน่อย
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
ผมว่าเขาทำเก่งกับผม
อ่ะเชิญครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วผมว่าคัมบูชา original คือกลิ่นของเขาเนี่ยแล้วก็ความเข้มของเขามันมีความคล้ายๆ vinegar ในค็อกเทลผมก็เลยแอบคิดว่าเฮ้ยถ้าเอาจุดตรงนี้มาบวกกับความเป็นไทยมันน่าจะออกมาได้ดีขึ้น
ครับ ครับใส่ ดีเซเว่น
ใส่พระเอกอันนี้เป็นการ ทำให้เขา infuse ประมาณหนึ่งเพราะว่าไอ้กลิ่นมะกรูดมันจะได้ออกมาเต็มที่
อืมผมไม่ได้กลิ่นมะกรูดเลยได้กลิ่นแต่น้ำหอมของมายตอนนี้เนี่ย
ลองเลย
<laughs> โอ้
โอ้
ใจมันร้อนจริงๆ
เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไร
ชาช้าหน่อย
ช้าช้าหน่อยช้าช้าหน่อย
ผมมั่นใจว่าเมนูนี้เมนูนี้อร่อยมากเพราะว่าแอบลอง test สูตรแล้ว
เอออร่อยนะ
อุ้ยความเป็นแบบบ๊วยเนาะ
ไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ผมไม่อยากจะให้ความเป็น
โอ้ย
ดี เซเว่น หายก็เลยใช้วิธีว่าดึงความกลิ่นคล้ายๆน้ำส้มสายชู
อืม
vinegar เขาออกมาให้มากที่สุด
อันนี้ไม่ได้แบบจะขายเลยแต่ว่ารู้สึกว่าแบบคอมบูชามันเข้ากับ
จริง
drinks ได้เข้ากับม็อกเทลแล้วโทษนะกับแอลกอฮอล์ก็ไปด้วยกันได้ปะ
จริง
ได้ครับได้ครับ
เนาะ เอออันนี้อร่อยมากเลยอะเอาล่ะเชิญทั้งหน้าเชิญทั้งหน้า
อ่าโอเค ครับ
นี่จะบอกว่าดูโฆษณา ดี เซเว่น แล้วมันมีการเต้นด้วยใช่ปะ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
ดี เซเว่นเซเว่นนั่นนั่นนั่นอะไรเงี้ย
เซเว่น ถูกต้องครับ
ไหนขอดูโฆษณา ดี เซเว่น หน่อยครับว่าเป็นยังไง เห็นเห็นเต้นกันมันปะ พี่ว่าพี่เต้นได้
<laughs> โอเค
มันก็แค่เคาะแล้วก็
เคาะจับปุ๊บเลขเจ็ดอ่
อ่า
แหม
เคาะจับปุ๊บเลขเจ็ดแล้วตอนแรก
า
ดี เซเว่น ดี เซเว่น ดี เซเว่น ทำไง
ดีเซเว่น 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 ชามาคอมบูชาใช่ปะ
อ่าถูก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 แล้วก็
โอ้ว่าพี่วูดดี้เซียนกว่า
อ่า
พร้อมโอเคมาคุณคุณยืนฟังคุณยืนฟังนี่อยู่ข้างหลังอ่าตัวประกอบตัวประกอบโอเค มาพร้อมหนึ่งสองสาม
ดีเซเว่น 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 ชามาคอมบูชา ดีเซเว่น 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 ชามาดีต้องดีเซเว่น
ได้ไหม ได้ไหม
ได้พี่
ได้อยู่นะ
ได้เลย
ได้เลยขอบพระคุณ ดี เซเว่น ด้วยนะคร
ขอบคุณครับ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 
ับ ขอบคุณนะครั บรักมากรักมากรักมากอยากเห็นความสำเร็จของน้องของเรา
มาครับทุกคนหนึ่งสองสาม
ได้เวลาดื่มดีเซเว่นชาหมักคอมบูชาแล้ว
ดีเซเว่นดีเซเว่นดีเซเว่น ชาหมักคอมบูชา ดีเซเว่นดีเซเว่นดีเซเว่นอร่อยดีและมีไฟเบอร์ ดีเซเว่นดีเซเว่นดีเซเว่นชาหมักดีต้องดีเซเว่น
ก็เหมือนอันอื่นปะ
ไม่เหมือน
ดีเซเว่นชาหมักคอมบูชาใช้ใบชาอูหลงคัดสรรพิเศษ มีไฟเบอร์สูงถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัม นำเข้าจากอเมริกา หมักจนได้คอมบูชาที่ดี รส original และรสผสมนมเปรี้ยว อร่อย สดชื่น มีประโยชน์
ดีเซเว่นชาหมักคอมบูชาประโยชน์ดีๆที่ไหวพวกเรา
เห็นดีเซเว่นในมือผมไหม
ก็ไปซื้อเลยสิครับ
เคที่ Lip Duo ให้คุณสวยมั่นใจด้วย สอง นวัตกรรม ฟิล์ม Super Coat ช่วยเคลือบสีสันให้ติดทนนาน Oil Rich Filler ช่วยบำรุงพร้อมล็อกความชุ่มชื้น นี่แหละเสน่ห์แห่งความเย้ายวน สวยฉ่ำไม่หลุดเลือน ใหม่ Katy Lip Duo Matte and Shine หลายเฉดสีสวยคุณภาพจาก เค ที เอ็ม Rest